เสีย
มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งบัก
แก่แล้ว
เขียบักพริกเด้อบัดนี้นะ
บักพริกอันนั้นอันบักพริกอันนี้อัน พริกดาพริกอันเก็บไปแก้วให้บักเขียบ่
เก็บเอา
นี่
<laughs>
นวดเป็นหน่วยเหรออะไรกัน
โอ้บักเขียก็เป็นเพี้ยจังซี่นะบัด
โอ้ยมันเป็นดีแล้วแต่ แข็งมาก
โอ้บักเขียแห้งเขียแล้งเนาะ
เสียงมันมีได้เก็บเด็กโลละ30 บาท
เขียแห้งเขียแล้งโอ้ยใบหยิกใบงอใบเหลียงเบิด พุ่นน่ะใครแน่แต่บักพริกเนาะ
พริกอันนี้โลละ100แล้วเด้อ
ใส่ พริกใหญ่ติ พริกก็เริ่มขึ้นราคาและติมันอึดมันอยากเนาะ โอ้ยก็เฮ็ดยากก็ดอเนาะ
ฮ้อนหลายแต่คนที่ตายนั่น
แต่คนก็สิตายแล้วซั่น
มันจังกว่าต้นน่ะ
<laughs>
กายยังบ่เป็นจังซี่เด้อพริกอะ
อย่าว่าแต่บักแข้งบักเขียเลยว่าติ แต่คนก็สิตายอยู่แล้วติฮ้อนหลาย <laughs> อะไรใช้หวีแล้ววะ
มันจังเบิดแล้วนะ
<laughs> คนก็สิตายก่อนบักเขียบักแข้งแล้วซั่น ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย
มันกลางหุ้มกลางเจ้า บักเขียอันนี้มันบ่ได้เป็นอันเร่งปุ๋ยมันสิเอาใส่อัน
อันนี้บักพริกอันนั่นติ
พริกจินดาเด้อ
โอ้บ่ได้เก็บติมื้อนี้
บ่บ่ทันได้เก็บเห็นแต่พริกน้อย เบิ่งอันนี้มันบ่เป็นหมากเด้อหดเบิดแล้ว
อันนี้ไปตำส้มก็แซ่บเด้อ
มันบ่เผ็ดหลาย
เก็บให้แน่น่ะ
บ่ได้เอาถุงมาอีกละถุงมาเดียว
<laughs> เก็บใส่กันไปหั่นละ
ไปถามเมื่อวานล้วนลอยเพิ่น
ก็ได้ก็สิกินคือเก่าเด้อเนาะ
มัน
พุ่นน่ะโอ้ยหน่วยงามงาม
พริกหน่อย พริกบ่ได้ฉีดยาดอก
งามดีจัง
เด็กของคุณลุงฉีดยาเราตายเบิดหัวของเราอะ
โอ้ฉีดยาแล้วให้ตายซ้ำติ
ยาฉีดฮอร์โมนหลายตายเบิด
ฟ้าฉีดยาฉีดฮอร์โมนหลายตายซ้ำ
หัวตายซากมันเด้อล่ะของเรา
อยากให้งามให้ยังหลายตายซ้ำ
แรกๆงามงามมากสัญญาวคายอย่างเราฉีดยาแล้ว
โอ้
มันนี่พ่อไปมา ใบร่นใบร่วงกินเบิด
ฉีดยาให้อยากงามหลายตายซ้ำติ
บ่ได้ฉีดอีหยังน่ะ
โอ้
ปล่อยตามธรรมชาติเลย
พริกปลอดสารตัวนั้นเนาะโอ้นี่แหละของดี
บ่คิวยา
กินแล้วเราก็สบายท้องด้วยบ่ได้ฉีดหวานฉีดยา
ไปขาย พวกผู้ใดเพิ่นรู้จักความมันก็บ่ซื้อกินกันด้วยงาม
<laughs> เพิ่นรู้จักความเพิ่นก็
ผู้เพิ่นเคย
โอ้ยพ่อจะมางามกระดอกกระเดี่ย
ปลอดสารพิษ
ปาดหน่วยแดงกิ่งครึ่งพะนะ โอ้งามแท้ว่ะ
ยาบ่กิน
บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาว่าซั่นพะโอ้ยงามหลาย
ธรรมชาติ
ใส่ปุ๋ยหยังมางามแท้
อ้าวใส่ปุ๋ย15ธรรมดาซื่อเนี่ย บ่ได้ฉีดอันยาเร่งยาสาร
ติปาดหน่วยงามกระดอกกระเดี่ย
แห้งขีดแห้งตาย
เนี่ย โอ้ยถือว่าหน่วยงามตัวน่ะ
อันนี้แหละธรรมชาติปล่อยทิ้งไว้ซื่อๆน่ะ หดน้ำตลอดว่าหดแต่น้ำแล่นๆมันนะ
แต่น้ำเลียนๆติ
แห้งขีดแห้งตาย เขาบ่ให้เฮ็ดให้งามดอกอันใดก็ได้
โอ้ยแนวใดงามหลายก็บ่ได้กินบ่แซ่บดอก สู่บ่สู่ของอัน
ไอ้
ธรรมชาติ
ยาหลายเขาบอกซื้อไปบางงานบ่
เอา
ล้างยาจังว่าจังได้
ยาอาบเนาะ
ใส่ยาข้างในมันคิว
แม่นอยู่
หมากเลี้ยงยากยาก
โอ้ยเหลี่ยมเป็นมันเยิบๆเนาะ แห้งแล้งหลายพี่น้องเอ้ย น้ำในคลองก็แห้งเบิดติ
ใหญ่ๆป๊อป
ใหญ่ๆปกๆซั่น
โอ้ย มันหลายทั้งหมวกทั้ง ห่ม บ่ได้เสียยาอยู่เลย
ย่างมาบ่หันบ่ใส่หมวกออก
ตายไปแล้ว
เข้าไปในอันห่มอันออกฮ้อนหน้าฮึบๆแม่โอ้ย แม่ข่อยเอ้ย พุ่น โอ้ แฮ่งฉีดยาแฮ่งตายซ้ำซั่น
ที่ปุ่นละกากซาดวงปุ่นสมพูดให้นะก่อน
พุ่นน่ะติตายเบิดเลยติ
ซา
โอ้
เรียกงามซะแล้วขีดยาสองมือขีดสามมือขีด
เอาแล้วฉีดยาอิหยังมันจังตายไวแท้
เร่งสารฮอร์โมนเร่งปุ๋ยอย่างมันหลาย
เลี้ยงหลายตายซ้ำ
วันนี้เราขีดยามินมิน เนี่ยฉีดแต่คนเหม็นว่าเขาผิดมันวิน ที่ตาย
<laughs> คนก็สิตายเพราะคนติ
มันนี่ มันเป็นวินแต่แมงแต่คนแต่ที่ตายน้ำมัน
คนก็สิตายเพราะคนซั่น
ขิวไรเลยแล่นหนี
คืออะไรโอ้
แล้วขีดแล่นหนีพุ่นขึ้นอยู่อาตังพุ่น
โอ้ ฉีดแล้วเจ้าของก็แล่นหนีติ
เนี่ยนี่
แล่นหนีไปลี้อยู่หม้องอื่นว่าซั่นเถาะ
บ่ฉีดหยังจากย่างเงี้ยมัน ปล่อยธรรมชาติมัน
แต่ถือกินของเพิ่นก็สิบ่ค่อยแห้งแล้วเด้อนะ
เราฉีดยามใดบ่ได้อยู่นี่ดอกเมียนเมียนได้
โอ้ยบ่ไหวแล้วเนาะ
บ่ฉีดยาเนี้ยมันเมียนแม่
เออ
พริกเราก็บ่เน่าบ่หยังดอก
เราอยากให้มันงามว่าซั่นเถาะ
บ่ฉีดโดนพูด
แม่นบ่ เราอยากให้มันหน่วยงามติ
สองขีดสามขีดเอ้าพอละไปเด้อฮอนแดด
ไปๆเอาละบัดนี้ บ่ไหวดอกฮ้อนหลาย พุ่นน่ะ มะเขือนี่กำลังกรอบแซ่บดีเด้อน้อยๆน้อยๆนี่เนี่ย
เก็บไปอันสองมื้อเก็บสามมื้อเก็บได้เทียละร้อยสองร้อยไปเลย
เอ้ยกินสิละธรรมชาติเนาะ
ขายโลได้20 บาท30 บาท
ขายเล่นไปซะแล้วเนาะพอสัมพังได้เฮ็ดนา
ขายได้เมื่อนั้นได้900ซื้อสายพานซื้อน้ำมันเบิดพันกว่า
โอ้ ได้หลายอยู่ด้วยสันแม่ได้ตั้ง900
ขายบักพริกกับบักเขียได้900
ได้หลายปานนั้นเลยเว้ยตั้ง900เนาะ นะ
หัวถุงนี่นี่นะ บักแป้งมันแจ้แกงแซ่บเอาไปขายก็ย้ำแต่ก็ขายเบิดแล้วบักแป้งน่ะมาหันหน่วยอ่อนๆหน่อยมันมองไม่เมียง
โอ้ หมกแฟง
เขามาซื้อ
แกมหญ้าแกม ปลาอยู่ก็ได้กินเนาะ
อันนี้ก็บ่ใช่หยังบ่กินหยังจากย่างปล่อยตามธรรมชาติ
นี่ก็บ่ได้ฉีดยาคือกันติ
อีกบ่ไหวเมีย
อันนี้ปลูกไม้ติบักพริกนะ
โอ้ปลูกได้นานครับ
โอ้
เรียนหา
โอ้เพิ่นก็เสียหญ้าออกดีปานนี้แล้วเนาะของเจ้าของหญ้ามีแต่หญ้า
เอาหมู่บ้านเนี่ยเสียยามมื้อแลงน่ะเสียดีไปมาฟ้าห้องเปิดหู
เพิ่นน่ะ ฟ้าห้องแล่นหนีซั่นด้วยย้านฟ้าติ
ลูกหลอดห้องเอิ้น คันแดดก็ฮ้อนหลายบัดน่ะ
เออ
คันฝนมาฟ้าฮ้องฮ้องฮ้องบัดน่ะ
โอ้ ก็เฮ็ดดีเป็นแถวเป็นแนวดีเนาะ พอเสียหญ้าดีทั้งเบิด
ก็เหลี่ยมเนาะ
บ่ไหวแล้ว ฟ้าฮ้องเนาะ ก็ย้านเนาะ ข้อยก็แล่นจั่นคือกันแหล้ว ข้อยก็บ่สู้ย้านฟ้า
โอ้ย หมากคักลากแล้วน่ะ
ไป
เนี่ย ปีกายเนี่ยปลูกที่หาร่องน่ะ ขายได้เงินเป็นหมื่นน่ะ
เนี่ย
น้อยๆ น่ะ
สี่ห้าร่องเนี่ย
บ่ อันนี้มันปลูกหลายปีกายนี่ปลูกเนี่ย สี่ห้าร่องน้อยๆ
อันนี้ปลูกได้จักปีแล้วนะ จากนั้นแล้ว
ก็ปลูกอันนี้ล่ะ
วางต้นนี่ติ
เขาแล้ว
วางเอาเขาแล้วนี่ติ ป๊าด มันคืองามคักแท้
หยิกมา
แต่ว่าหักใบหยิกใบด่างใบออกเหลืองเนาะ
ที่ล่ะมันเป็นอันฮ้อนหลายนะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดยาก แต่บ้านบอกพี่หอมยังบ่ไปหามาหลังบ่เกิด
ป๊าด ปลูกผักจังไชก็บ่ขึ้นว่าติ โอ้ ลองต้องแต่งมาลองต้องต้องติ โอ้ บัดนี้ข้าวโพดนี่ปลูกได้หลายเดือนปานใดแล้วนะ ใกล้สิได้กินแล้วติ เออ เป่าข้าวนาปังผู้ใดฮะ
มันน้อย
ฮะ
มันน้อยของผู้ใด
ติ
บ่ได้กินนก
ป๊าด เฮ็ดข้าวนาปังปีนี้บ่ได้เกี่ยวเลยบ่ นกเอาไปกินเบิดเลยติ ป๊าด โอ้ บ่มีคนเฮ็ดเนาะ นก เอา นกเขาก็อยากกินคือกันเนาะ เออ มันหิวมันอยากมันก็มากินซั่นแหละ เผิ้งก็ได้มาตอมกัน เอ้า แม่เผิ้งแม่ <laughs> น้ำมัน <laughs> น้ำมาจ่อกันแท้ว่า อีหยังโลละ 20 บาทนะ ผักบุ้งอ่ะ เอาเก็บให้นะ เอาให้นะ จะไปผัด
มีดปาดเอาหรือว่าดกเอา
มีดปาดเอาก็ได้ด้วย
เอามีดไว้เอา ดกเอา ค่อยกินดู
เออ ลกเอา คันจังบ่แห้ง
ไปเรื่อยก็ได้ ผักเก็บไว้
แนวใดก็ได้ขายเบิดแล้วติ โอ้ย แดดก็แดดโพดแดดว่าอีแม่ข่อย ขนคิงลุกยับๆ แล้ว <laughs> โอ้ย
เทิงหดเทิงลุกไปขายเทิง
ติ
ไปนั่งขายเทิง เฮ็ดไปก็เมื่อยฮ้อนแดดไหลตาย
โอ้ โอ้ ขนคิงลุก โอ้ย ทั้งพุ่นกับหมากแตงกวาว่าติน่ะ
แตงกวา
ปลูกแทนอันผักขึ้นฉ่ายมันบ่ขึ้นติ
ตายหมด
ติ โอ้ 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 โอ้
เช้านี้อันบ่ได้หด
โอ้ย โอ้ย
ฝนตกเนี่ย ตกบ่ขึ้น
ฮ้อน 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 อีแม่ข่อย
ผัดใส่ไข่ก็แซ่บอยู่
แซ่บบ่แซ่บอยู่หรือ
แซ่บแล้วเนาะ มันมีเนาะใส่
อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อ ฮ้อนหลาย <laughs> อีแม่ข่อย ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย หน้าแลเบิด